กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 นะครับของรายการ True Insider ครับคุณผู้ชมครับ ความสุขอย่างหนึ่งของคนที่ติดตามผลงานทางวงการบันเทิงเนี่ยนะครับอย่างหนึ่งอย่างเราๆเนี่ยนะฮะก็คงจะเป็นเรื่องของการคอยลุ้นนะครับให้พระเอกนางเอกคนโปรดของเราเนี่ยได้รักกันจริงๆนอกจอหรือที่เราเรียกกันว่าคู่จิ้นนั่นเองนะครับในประเทศไทยที่ลุ้นกันแล้วก็เกิดจิ้นกันนอกจอจริงๆที่ประสบผลสำเร็จไปแล้วเนี่ยก็คงจะมีคู่ของหมากกับคิมวันนี้รายการ True Insider นะครับจะพาคุณผู้ชมนะฮะไปดูกันนะครับว่าฝั่งเกาหลีมีคู่ใดบ้างนะครับที่ลุ้นแล้วเกิดรักกันจริงๆนอกจอเชิญขยายพร้อมๆกันเลยครับ
เรื่องของคู่จิ้นที่แฟนๆเป็นคนจับคู่ให้นักร้อง ดารา หรือศิลปินที่ตนชื่นชอบ มาเป็นแฟนกันในจินตนาการ หรือแฟนกันในอุดมคตินั้น ใช่ว่าจะมีแต่ที่เมืองไทย เพราะวงการบันเทิงเกาหลีเขาก็มีเหมือนกัน ซึ่งที่ True Insider หยิบยกมานำเสนอนั้น ก็เริ่มจากคู่จิ้น กลายเป็นคู่รักกันจริง ๆ ค่ะ เริ่มจากคู่นี้ กาอินจูจีฮุน เคยฝากผลงานสุดเซ็กซี่เอาไว้ที่ MV ของฝ่ายหญิง ที่เน้นไปทาง 20 บวกแบบสุด โดยการแสดงของทั้งคู่เนี่ย ก็เรียกได้ว่าถึงพริกถึงขิงแบบสุดๆ และหลังจากถ่ายทำจบ ทั้งคู่ก็เริ่มออกเดทกัน คงจะเป็นเพราะว่าเคมีของทั้งคู่เนี่ยเข้ากันมากๆ โดยทางกาอินก็ได้เขียนจดหมายออกมาถึงแฟนๆว่า ฉันไม่ต้องการจะโกหก หรือปิดบังเกี่ยวกับเรื่องนี้ส่วนวอนบินอีนายองก็ทำเอาสาวน้อยสาวใหญ่ต้องอกหักกันเป็นแถวๆ ก็เล่นมีภาพหลุดของพระเอกสุดฮอตที่เป็นตัวพ่อของวงการเกาหลีอย่างวอนบิน และดาราสาวสวยแถวหน้าอย่างอีนายองกำลังออกเดทกันอยู่ ซึ่งทางฝ่ายต้นสังกัดของทั้งคู่ ก็ได้ออกมายอมรับว่าทั้งคู่กำลังคบหาดูใจกันอยู่จริงๆค่ะมาถึงทีของนักร้องหนุ่มสุดติดจีดราก้อนหรือจียงวงบิ๊กแบงนั่นเอง ที่ทางค่ายได้ออกมาปฏิเสธครั้งแล้วครั้งเล่า ถึงความสัมพันธ์ระหว่างนักร้องหนุ่ม และนางแบบสาวชาวญี่ปุ่นกิโกะแต่รูปภาพก็ช่วยยืนยันทุกอย่างได้เป็นอย่างดี เพราะทั้งคู่แสดงออกอย่างสนิทสนม ทั้งกอด skinship อย่างเป็นธรรมชาติ และทางจีดราก้อนเองก็เคยเรียกสาวคนนี้ว่าที่รักผ่านทางไอจีมาแล้วส่วนคู่สุดท้ายแทยอนแบคยอน เป็นคู่รักที่พอเปิดตัวเท่านั้นแหละ ปัญหาก็ตามมาเลย โดยเฉพาะในเรื่องของแฟนคลับ ที่ดูจะไม่ค่อยลงรอยกันสักเท่าไหร่ เลยทำให้คู่นี้แทบจะไม่เคยพูดถึงการผ่านสื่อเลยสักครั้ง แฟนคลับบางคนถึงกับยังงงๆว่าเขาคบกันจริงหรือเปล่าเนี่ย แต่ยังไงแฟนคลับที่ยังคอยเชียร์ก็ยังมีอยู่นะคะ
พอแฟนๆจิ้นกันมากเข้านะครับ ผู้จัดหรือว่าสปอนเซอร์ต่างๆนะฮะรู้ข่าวเข้าก็เลยยิ่งจับทั้งสองนั้นนะครับมาออกงานร่วมกันมากขึ้นความใกล้ชิดก็เลยมากขึ้นเป็นเท่าทวีนะครับและสุดท้ายก็อย่างว่านะครับต่างคนต่างหน้าตาดีครับคุณผู้ชมแล้วก็รวยหล่อสวยกันทั้งนั้นนะฮะก็เลยลงเอยกันด้วยความรักนะครับซึ่งก็น่าดีใจนะครับสำหรับแฟนๆแล้วก็ เขาทั้งคู่ด้วยนะฮะ